สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปุ้ยพามาช้อปปิ้งค่ะนะ อยู่ที่ตลาดซีเมนต์นะคะซีเหมือนตึงนั่นเองนะคะ ให้ดูบรรยากาศคนเยอะมากเลยขอบอกนะคะ แล้วก็ฝนเพิ่งจะลงเม็ดไปนะคะ แล้วมันก็เลยอบอ้าวร้อนอบอ้าวมากเลยนะวันนี้มากับน้องหมิวนะ มากับน้องหมิว เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะพาไปเที่ยวอะไร ไม่รู้เริ่มเริ่มต้นไม่ถูกค่ะ คือเข้ามาก็กลัวหลงด้วย ตามปุ้ยมาเลย เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูนะ เพราะคนเยอะมาก แล้วเมื่อกี้นี่ก็หลงกันนะ หลงกันหาทางเข้าตลาดไม่เจอนะคะ อ่ะให้ดู คือแบบสามร้อยหกสิบองศามันเป็นซอยไปห้าแยกเลยนะห้าซอย มีซอยไปห้าซอย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเรามิวจำทางนะคะ
จำได้
จำจำร้าน The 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 Face Shop นี้เอาไว้นะ The Face Shop นี่คือ The Face Shop นี่เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วเราจะไปช็อปช้อปปิ้งเสื้อผ้า เสื้อผ้าเสื้อผ้าสายฝอกัน นะ เพราะว่า เมื่อกี้ช็อปบิกินี่มาแล้วช็อปเอ่อเขาเรียกอะไรชุดว่ายน้ำไปช็อปมาแล้วนะ มิวเราจะไปที่ไหนกันดี ตรงไหนที่มันมีเสื้อผ้าสายฝอ แล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ เป็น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 ร้านเครื่องหนัง ข้างหลังก็จะเป็นร้านเครื่องหนัง ร้านเครื่องหนัง ร้าน gift shop เนาะ
มีแต่เสื้อผ้าสายไต้หวัน
เสื้อผ้าแนวไต้หวันค่ะ จะมาหาเสื้อผ้าสายฝอ เราต้องไปร้านสไตล์ร้านที่เราไปดูร้านนั้น
สวยไหม
อันนี้ก็เขาเรียกกระเป๋ายี่ห้ออะไรเมียวที่เป็นกระเป๋าแบบนี้ค่ะ เมืองไทยก็มี เมืองไทยก็มี
ลุยบอก Made in ไต้หวัน
มันมัน มา เราก็เดินอ้อมโลกกันอยู่เมื่อกี้ อันนี้คนซื้อเยอะมาก ขายอะไร อ๋อ มิวเขาขายขนม ขายอันเนี้ยมิว
ฮะ
เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
นี่บอก
อ่า
เมี่ยน
เมียน เออ เมียนเซียน อ่า เจอแล้วชุด ชุด <laughs> ชุดเซเลมูน ชุดนักศึกษาน้อย อันนี้โซนนี้จะเป็นโซนนักชุดนักศึกษา มิวพี่ว่ามันไม่ work แล้วแหละซอยเนี้ย อ่ะเจอแล้วมิวเสื้อผ้าแนวเซ็กซี่ตามปุ้ยมาเลยค่ะ เดี๋ยวความจำก็เต็มนะ เดี๋ยวปุ้ยก็คงจะขอตัว bye bye แล้ว พามาดูคร่าวๆ อันนี้โซน เสื้อผ้าแต่ก็ หืม สองร้อยห้าสิบถูกกว่าที่เราซื้อมาอีก นี่นะคะชุดว่ายน้ำ ให้เหมียวเสื้อกล้ามเยอะแยะเลย เสื้อกล้าม
ซื้อแล้ว ร้อยเก้าสิบ
ตัวเหลืองๆกัน
เราบอกคอมเมนต์ใส่
เนี่ยพวกเขมรพวกเวียดนามใส่กัน หาเสื้อผ้าสายฝออยู่ มันไม่โดนอะมันไม่ใช่แนว มันไม่ใช่แนวเลยอะ นี่ก็ไม่น่าเกลียดนะ นี่ก็ไม่น่าสีเหลืองใช่โดนใจสีเหลืองแล้วก็สีชมพูสามร้อยเก้าสิบข้างใน
สีเหลือง
สีดำนี่ก็สวยนะ ไม่รู้ว่าแยกแยกชิ้นไหม สีดำนี้ไม่ได้แยกชิ้น สวยไหมเมียว สวยเซฟ ได้ค่ะสวยไหมสวยไหมสีชมพู มิวพี่ชอบอ่ะ ขอตัว พี่ชอบอ่ะพี่ชอบ มันไม่ได้แพงเวอร์นะเฮ้ยหมิวมันมีกระโปรงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน ชอบ ชุดดำชุดพวกนี้สวย เราอยากใส่ เราอยากใส่เขาบอก ไปดูร้านอื่นกันบ้างดีกว่า น้องหมิวไม่เอาเลยเสื้อผ้าแนวนี้เราพี่ชอบแนวนี้ปะ
มาขี้เกียจ เป็นมาไหมมาขี้เกียจ
นะ
กำลังยาว กลับกลับกลับ
นี่ก็จะเป็นโซนร้านกระเป๋า ร้าน อุปกรณ์มือถือ
ผมมีอย่างแล้วครับ ไปนี่บอก
ร้านกระเป๋า รองเท้า
เท้าใหญ่
ใช่อยากได้มันไม่มันไม่ใหญ่นะเหมียว
ใหญ่
ไม่ใหญ่ แต่พี่สี่สิบ
อันนั้นก็ใหญ่นะ
โบเนี่ยเบิ่งแล้วบ่ใหญ่
ใส่ลองเบิง
มันไม่มีไซส์เลยอะ
ใส่ลองเบิง
ปุ้ยขอตัวดูรองเท้าก่อนแล้วกันนะ มันไม่มีไซส์สุดละ
ลองถามเขาดู มากแบบใดลองถามเขาดู
到几几号？四十，不行，嗯，对，四十二、四十三，没有。กด
ยังตินเปิมนี่
<laughs> ต้องใส่รองเท้าผู้ชายอ่ะ ถึงเบอร์สี่สิบ เออ เนาะ โอเคล่ะปุ้ยขอตัวปุ้ยขอตัวก่อนแล้วกัน ปุ้ยขอตัวช้อปปิ้งรองเท้าก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไม่แน่น้องอาจจะซื้อรองเท้าเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ